สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำร้านบุฟเฟ่สุดคุ้มแถวบางแสน ชื่อร้านมูมมามสุกี้นะครับเป็นจุดนัดพบของวัยรุ่นบางแสนเลยนะฮะการเดินทางมาก็เข้าซอยจรินวิ่งเส้นข้างมหาลัยบุรพาเลยโรงเรียนโสตมานิดเดียวนะครับมีที่จอดรถหน้าร้านนี่เรามาช่วงประมาณบ่ายสามก็คนเต็มแล้วนะครับถ้ามาช่วงค่ำๆนี่ก็อาจจะต้องนั่งรอคิวกันหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเขามีห้องสำหรับนั่งรอกันเลยทีเดียวที่นี่คือบุฟเฟ่นะครับมีทั้งปิ้งย่างและชาบูไม่จำกัดเวลานะครับราคาเริ่มต้นที่สองร้อยสิบเก้าบาทเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งปิดตีสามนู่นครับเด็กเล็กทานฟรีครับเด็กโตราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทราคาถือว่าดีเลยทีเดียวระหว่างรอโต๊ะก็จะมีน้องพนักงานมาแนะนำราคาซึ่งที่นี่ก็จะมีตั้งแต่ราคาสองหนึ่งเก้านะครับเป็นราคาเริ่มต้นแล้วก็จะบวกค่า refill เครื่องดื่มอีกสามสิบเก้าบาทราคาเน็ตก็จะเป็นสองห้าแปดนะครับราคานี้ก็จะได้กินทั้งเนื้อหมูและทะเลแล้วก็จะมีราคาสามหนึ่งเก้าอันนี้ก็รวมน้ำ refill แล้วนะครับจะได้เป็นเนื้อพรีเมียมขึ้นมาทั้งใบพายเสือร้องไห้และเนื้อหนอกส่วนอีกราคาหนึ่งคือสี่สองเก้ารวมน้ำเหมือนกันก็จะได้เนื้อพรีเมียมขึ้นมาอีกเป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับมีหลากหลายส่วนทั้งสันในสันนอกเสือร้องไห้ใบพายเนื้อหนอกและพิคันย่านะครับเนื้อแกะก็มีมีลิ้นวัวและชีสฟรีไม่อั้นครับบรรยากาศในร้านทั้งด้านในด้านนอกก็คึกคักมากครับโต๊ะเขาก็จะมีเลขเขียนไว้ชัดเจนแล้วก็จะมีฉากกั้นให้ความเป็นส่วนตัวรอบๆจะเป็นตู้วัตถุดิบอันนี้ดีมากเลยนะครับเป็นตู้เย็นของมันจะสดสะอาดและไม่มีแมลงวันรบกวนเลยจริงๆร้านเขาก็เป็นห้องแอร์แหละมันก็ไม่มีแมลงวันอยู่แล้วนะครับแต่ของเยอะมากเราเดินมาหยิบได้เลยนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นมุมของทอดของกินเล่นนะครับใครรีบก็มาตรงนี้ก่อนเร็วดีไม่ต้องรอเตานะครับผมชอบโดนตัดกำลังตรงนี้แหละของทอดเขาดีมากเลยนะครับทอดมาใหม่ๆทั้งเฟรนช์ฟรายไก่ทอดไส้กรอกเต้าหู้ทอดเติมเต็มตลอดเวลาไม่มีหมดแน่นอนครับถัดมาเป็นตู้ซาลาเปานึ่งร้อนๆนะครับมีไส้หมูสับกับไส้หวานบาร์น้ำจิ้มที่ให้เรา mix น้ำจิ้มสูตรของเราได้เองหรือใครทำไม่เป็นเขาก็จะมีน้ำจิ้มสูตรต่างๆเตรียมไว้ให้ทั้งน้ำจิ้มหม่าล่าน้ำจิ้มพอนสึน้ำจิ้มมูมมามซึ่งเป็นสูตรของทางร้านนะครับมีน้ำจิ้มสุกี้แบบทั่วไปมีน้ำจิ้มงาขาวน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มแจ่วโอ้โหน้ำจิ้มเยอะมากเลยนะเนี่ยแต่แนะนำให้ตักแค่พอทานนะครับไม่พอมาตักใหม่เพราะน้ำจิ้มของเขารสจัดเข้มข้นมากแล้วก็บาร์เครื่องดื่มตรงนี้ก็จะมีทั้งน้ำผลไม้น้ำสมุนไพรชานมแล้วก็มี Slurpee ด้วยนะครับส่วนเครื่องดื่มพวกน้ำชาฟักจับเลี้ยงต่างๆจะมีตู้แยกไว้อันนี้ก็ต้องจ่ายเพิ่มแล้วก็ขนมหวานก็จะมีทั้งผลไม้เค้กน้ำแข็งใสและไอศครีมอย่างที่บอกว่าจะมีเมนูทั้งชาบูและปิ้งย่างแต่วันนี้เราจะเน้นไปที่ชาบูนะครับและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือบนโต๊ะเขาเนี่ยเราจะได้เป็นเตาของตัวเองมีหม้อให้คนละสองช่องนะครับสามารถจับคู่น้ำซุปที่ชอบได้เลยเรียกว่าเป็นหม้อส่วนตัวกันเลยนะครับซึ่งน้ำซุปที่นี่ก็จะมีด้วยกันถึงหกรสชาติจะมีน้ำซุปใสน้ำซุปดำน้ำซุปเห็ดหอมน้ำซุปต้มยำน้ำซุปหม่าล่าและซุปทงคัตสึแน่นอนครับชั่วโมงนี้นาทีนี้หม่าล่ามาแรงครับซุปหม่าล่าที่นี่คนก็จะนิยมสั่งมากที่สุดกับอีกอันนึงก็เป็นซุปทงคัตสึรสชาติกลมกล่อมนัวๆเค็มเบาๆสำหรับสายเนื้อผมแนะนำให้ไปราคาสี่สองเก้าเลยดีกว่าเพราะว่าจะได้กินเนื้อได้หลากหลายนะครับผมชอบอันนี้นะฮะนี่คือเนื้อพิคันย่าครับมันจะเป็นส่วนเนื้อสะโพกติดมันส่วนใหญ่เราจะกินเนื้อพิคันย่าในรูปแบบสเต็กนะครับแต่ที่นี่เขาจะเอามาสไลด์บ บางๆแต่แผ่นใหญ่เวลาไปลวกแล้วเนี่ยมันจะสุกไวมากลวกไม่ต้องนานนะครับเอาไปแกว่ง สองสาม ทีแล้วเอาขึ้นเลยสีแบบนี้แหละจะได้รสชาติที่นุ่มฉ่ำไม่เหนียวแล้วก็เนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลียอันนี้คือดีมากนะครับปกติเนื้อติดมันพวกนี้ต้องย่างแต่ว่าสไลด์บางๆกินกับชาบูก็ไม่เลวเหมือนกันถาดนี้เป็นสันนอกไขมันแทรกกำลังดีนะครับกินกับน้ำจิ้มหม่าล่ารสเข้มข้นหวานเค็มแล้วก็มีเผ็ดชาเล็กน้อยและอันนี้สำหรับคนชอบกินเนื้อติดเอ็นนิดๆก็แนะนำเป็นใบพายครับส่วนถ้าชอบนุ่มๆหน่อยก็แนะนำเป็นเนื้อหนอกเป็นส่วนตรงโหนกวัวนั่นแหละครับมันจะมีไขมันแทรกเยอะกินแล้วมันจะนุ่มมากอ่ะอย่าลืมชีสนะครับหลายคนไม่รู้จะกินยังไงก็แนะนำให้ทำแบบนี้เลยเอามาห่อเนื้อหรือหมูก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ลวกให้ชีสข้างในมันละลายนะฮะแล้วมันก็จะยืดแบบนี้โอ้โหใจคอจะยืดไปพัทยาเลยหรือไงครับนั่นถ้าใครไม่กินเนื้อมาดูหมูแล้วกันครับหมูก็จะมีทั้งสามชั้นสันคอสันนอกที่นี่ก็จะเน้นสไลด์บางนะครับเพื่อให้มันสุกง่ายได้รสชาติไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิ่มนะสามารถสั่งได้ไม่อั้นข้ามมาดูของทะเลกันเลยครับก็จะจัดมาแบบสดๆแบบนี้ทั้งกุ้งแม่น้ำเนื้อแน่นที่มีหัวเป็นมันแก้วแบบนี้เกือบทุกตัวนะครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากนอกจากนี้ก็จะมีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์หอยหมากและท้องปลาแซลมอนนะครับสำหรับใครที่เป็นคอหมาล่าที่นี่ก็จะมีวัตถุดิบสไตล์หมาล่าสายพานให้หยิบกันได้แบบไม่อั้นอีกเหมือนกันทั้งเส้นมันเทศหนึบๆเส้นฟักทองสไตล์จีนแล้วก็พวกฟองเต้าหู้ต่างๆที่กินกับซุปหมาล่าแล้วจะเข้ากันมากๆของหวานนี่ก็จัดไอศครีมกับเฉาก๊วยมาเลยนะครับเฉาก๊วยที่ร้านเขาแนะนำเหมือนกันนะครับมันก็หนึบๆดีคือใช้เฉาก๊วยดีครับโดยรวมแล้วบุฟเฟ่ราคาถูกเลยแหละและที่สำคัญคือพวกวัตถุดิบสดสะอาดน้ำจิ้มอร่อยนะครับแต่ที่ชอบคือน้ำจิ้มมูมมามของเขาครับมันจะกึ่งๆน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มหมูกระทะรสชาติมันจะออกหวานเข้มข้นใครที่อยู่แถวบางแสนก็ไปกันได้นะครับร้านนี้เขาเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งไปจนถึงนู่นเลยครับตีสาม
และเร็วๆนี้เขาจะมีสาขาที่พัทยาด้วยนะครับช่วงประมาณกลางเดือนมกรายังไงก็ติดตามได้ที่เพจมูมมามสุกี้ได้เลยนะครับ
พิกัดและรายละเอียดดูได้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ